สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกห้า นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง เก้า กับ สอง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้า นะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า แปด เก้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แล้วก็ แปด หนึ่ง ห้า นะคะ จับคู่ก็ แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด เก้า เก้า แปด หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เนาะ ต่อไปบ่าย หกกับเก้า สี่กับเจ็ด หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก เจ็ด หก แปด หก เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า หก เก้า เจ็ด เจ็ด หก เก้า เจ็ด หก สาม แปด เจ็ด สาม ศูนย์ หก เก้า แปด เก้า สี่ นะคะ จับคู่ก็ สี่ หก หก สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด เก้า หก เจ็ด เจ็ด หก เด้อ จับคู่ซื้อด้วยกันนะคะ บ่ายเช้า แล้วก็ วี ไอ พี นะ ของเมื่อวานนี้ไปเข้า วี ไอ พี เต็มๆสามตัวเลยเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ เฮงๆปังๆทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ